สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หาทั้งประเทศ ครม.ผุดโครงการใหม่ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย เลียนแบบทักษิณอีกแล้ว ครม.เห็นชอบโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย กระตุ้นการจ้างงานประชาชน บัณฑิตจบใหม่ นักศึกษา รวม หกหมื่น ราย ในพื้นที่ สามพัน ตำบลที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ว่า ครม.เห็นชอบ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในกรอบงบประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท แบ่งออกเป็นค่าจ้างงาน หกหมื่น อัตรา งบประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท และค่าใช้จ่ายสำหรับดำเนินโครงการ กิจกรรมที่จะเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ สามพัน ตำบล จำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท หรือ แปดแสน บาทต่อตำบล และค่าบริหารจัดการโครงการ สามแสนเก้าพันหกร้อย ล้านบาท เพื่อให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ นักศึกษา รวม หกหมื่น คน ซึ่งในหลักการจะให้ หนึ่ง ตำบลมี หนึ่ง มหาวิทยาลัย เข้าไปช่วยทำงานกับชุมชน เบื้องต้นในปีแรก วางเป้าหมาย สามพัน ตำบล และมี เจ็ดสิบสาม มหาวิทยาลัย ที่จะลงไปทำงาน เพื่อทำให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ระดับตำบลในด้านต่างๆ เช่น การท่องเที่ยว คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม และวิสาหกิจชุมชน ซึ่งการดำเนินการปีแรก มีตำบลที่มีความพร้อมสูง ที่จะยกระดับไปสู่ความยั่งยืน เจ็ดร้อยห้าสิบ ตำบล ขณะเดียวกัน มีตำบลที่มีความพร้อม ระดับปานกลาง หนึ่งพันห้าร้อย ตำบล ที่จะพัฒนาให้พึ่งพาตนเองได้ขณะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตำบลที่มีความพร้อมค่อนข้างต่ำ อยู่ด้วยความยากลำบาก ตั้งเป้าจะพัฒนาให้สามารถอยู่รอดได้ นายอนุชากล่าวว่า สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไป เป็นประชาชนในพื้นที่หรือใกล้เคียง ที่ว่างงานและไม่ได้รับค่าตอบแทน ค่าจ้างจากหน่วยงานอื่นของภาครัฐและเอกชน จ้างในอัตรา เก้าพัน บาทต่อเดือน ส่วนบัณฑิตจบใหม่ที่สำเร็จการศึกษาไม่เกิน สาม ปี และมีความรู้ความสามารถที่ตรงต่อภารกิจในการปฏิบัติงาน จ้างในอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนและนักศึกษาหรือผู้ที่อยู่ระหว่างการศึกษาในระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษา จากสถาบันการศึกษาต่างๆและมีความรู้ความสามารถที่ตรงต่อภารกิจในการปฏิบัติงานจ้างในอัตรา ห้าพัน บาทต่อเดือนคาดว่าผลที่จะได้รับคือเกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ตามปัญหาและความต้องการของชุมชนส่งผลต่อการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมของตำบลเป้าหมายเกิดการจ้างงานที่ตอบสนองต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่และเกิดเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและชุมชนทั้งนี้อวจะดำเนินการจ่ายค่าจ้างผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักและมีการเชื่อมโยงข้อมูลการจ้างงานกับแพลตฟอร์มแรงงานของกระทรวงแรงงานเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเป้าหมายของโครงการซ้ำซ้อนกับโครงการมาตรการอื่นของภาครัฐทั้งหมดต่อไป และกำหนดหลักการไม่ให้อวนำกรอบวงเงินของโครงการไปดำเนินการจัดซื้อจัดหาครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ